อ่ะมาฟังข่าวกันนะครับ จะมาอ่านข่าวให้ฟังนะครับ ข่าว สี่จุดศูนย์ นะครับ เป็นการอ่านแบบธรรมดานะครับ มาได้ใส่ระบำทำนองอะไรอย่างที่เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะค่อยดีเนาะครับเนาะ จะไม่ใช่เป็นนักกงนักกากแต่มาซิงกงซิงเกอร์อย่างนะครับ จะมาอ่านให้ฟังนะครับ ข่าว เอ่อ เรื่อง สี่จุดศูนย์ นะครับ ยุค สี่จุดศูนย์ เป็นบุญตานัก ออนไลน์อุตัก ดิบเร็วสมัย มีดีมีให้ถูกใจพิจใจ เมาเล่นลำไปไฟไหม้ให้เข้า รัฐบาลป่ออุ้ยแม่เฒ่าเปิ้นเป็นห่วงเฮายิ่งนัก เลยออกกฎคุมฮือสู่ยังพักพ่อฮักจริงใดบอกมา สี่จุดศูนย์แล้วแม่แก้วแก่นตา หิศอกลงว่าปากันลงหอยตุ้ยกันแล้วแลนายเฮย